ผลงานอันร้อนแรงของฮัดสันในเกมที่ทีมชาติไทยสามารถยิงประตูขึ้นนำและคว้าสามแต้มสำคัญในศึกนัดล่าสุดได้กลายเป็นประเด็นพูดถึงไปทั่วทั้งวงการฟุตบอลไทยอย่างไม่ขาดสาย เพราะนอกจากผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นสิ่งยืนยันว่าทีมชาติไทยกำลังกลับสู่เส้นทางที่มั่นคงขึ้นแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นในสนามยังเผยให้เห็นพัฒนาการที่ชัดเจน ความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นการตอบสนองต่อจังหวะเกมที่เฉียบคมกว่าเดิมและที่สำคัญที่สุดคือการเกิดขึ้นของฮีโร่คนใหม่อย่างฮัดสัน ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างดุดันจนแฟนบอลต่างเรียกเป็นเสียงเดียวกันว่า แรงจัดจริงๆ เพราะตั้งแต่เกมเริ่มต้นจนจบฮัดสันไม่ได้เพียงแค่มีส่วนร่วมเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้กำหนดทิศทางเกมอยู่หลายครั้ง ทั้งจังหวะสร้างสรรค์เกมโอกาสยิงการพาบอลหลบคู่แข่งรวมทั้งการเคลื่อนที่ที่ทำให้กองหลังฝ่ายตรงข้ามต้องหัวปั่นอยู่ตลอดเวลาทุกความเคลื่อนไหวของเขามีผลต่อรูปแบบและมิติในการเล่นอย่างเห็นได้ชัดเจน เมื่อมองจากภาพรวมของเกมมันเป็นนัดที่ทีมชาติไทยจำเป็นต้องชนะเพื่อเรียกความมั่นใจหลังจากฟอร์มที่ผ่านมาอาจมีความผันผวนบ้าง แต่ความกดดันทั้งหมดไม่ได้ส่งผลให้ผู้เล่นเสียสมาธิแม้แต่น้อย กลับกันพวกเขาแสดงความมุ่งมั่นออกมาอย่างเต็มที่โดยเฉพาะฮัดสันที่ตั้งแต่วินาทีแรกลงสนามก็แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเท การไล่บีบพื้นที่ตั้งแต่แดนบนการประสานงานกับแนวรุกและยังสร้างจังหวะอันตรายให้เพื่อนร่วมทีมหลายครั้ง จนกระทั่งจังหวะสำคัญที่เขาใช้ความเร็วและความแข็งแกร่งบวกกับเซนส์บอลอันเฉียบพลัน พาบอลฝ่าแนวรับก่อนจบสกอร์อย่างเฉียบคม ส่งให้ทีมชาติไทยขึ้นนำได้ก่อน เสียงเฮของแฟนบอลดังสนั่นสนามเพราะต่างรู้ดีว่าประตูนี้คือประตูสำคัญที่เปลี่ยนเกมทั้งหมด หลังจากไทยขึ้นนำเกมก็เริ่มเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมไทยถนัดเพราะรูปแบบเกมรุกแบบเร็วของเรามักได้ผลดีเมื่อคู่แข่งต้องเปิดพื้นที่มากขึ้น ฮัดสันยังคงเป็นแกนหลักในการสร้างสรรค์จังหวะให้ทีมอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการครอสการแทงทะลุช่องหรือการดึงตัวประกบเพื่อสร้างพื้นที่ให้เพื่อนอีกคนหลุดเข้าไป ไม่เพียงเท่านั้นเขายังมีความเข้าใจเกมรับมากพอจะลงมาช่วยไล่แย่งบอลในจังหวะที่จำเป็น ช่วยลดภาระของกองกลางและทำให้ทีมไม่ต้องตั้งรับลึกจนเกินไป ซึ่งแสดงออกถึงความครบเครื่องในฐานะผู้เล่นแนวรุกสมัยใหม่ ระหว่างการแข่งขันยังมีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้แฟนบอลต้องลุ้นกันแบบนั่งไม่ติดเก้าอี้แต่สิ่งที่กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นใหญ่คือเหตุจำเป็นที่ทำให้ทีมชาติไทยต้องเรียกด่วนสามนักเตะเข้ามาเสริมเพราะสภาพทีมในตอนนั้นมีปัญหาบางอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาการบาดเจ็บ ความเหนื่อยล้าสะสมหรือการติดโทษแบนของผู้เล่นบางราย ทำให้ทีมต้องปรับเกมอย่างเร่งด่วน โดยมีชื่อของผู้เล่นสามคนที่ถูกเรียกเข้ามาอย่างรวดเร็ว หนึ่งในนั้นคือ แตงโมผู้เล่นที่แฟนบอลรู้จักดีซึ่งการถูกส่งลงมาในช่วงเวลาสำคัญไม่เพียงเพิ่มความสดใหม่ให้เกม แต่ยังสร้างความมั่นใจให้กับโค้ชและเพื่อนร่วมทีมอีกด้วย การเรียกตัวผู้เล่นกระทันหันทั้งสามรายนี้ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าเหตุใดจึงต้องเรียกแบบเร่งด่วน แต่เมื่อมองจากสถานการณ์ภายในทีมในเวลานั้น มันคือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุด การแข่งขันระดับทีมชาติไม่เคยรอใคร และเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นในระหว่างการเก็บตัวหรือระหว่างทัวร์นาเมนต์ โค้ชจำเป็นต้องแก้เกมโดยใช้ความเร็วและการตัดสินใจที่เฉียบขาดที่สุด ซึ่งผู้เล่นที่ถูกเรียกมาล้วนมีคุณสมบัติที่จำเป็นต่อเกมในรูปแบบที่กำลังต้องการ ไม่ว่าจะเป็นพละกำลังความว่องไวหรือความสามารถเฉพาะตัวในพื้นที่เฉพาะ ทั้งหมดล้วนมีบทบาทสำคัญในเกมนี้ แม้จะเป็นการลงสนามในเวลาจำกัดก็ตาม หนึ่งในจังหวะที่แฟนบอลพูดถึงอย่างกว้างขวางคือการลงสนามของแตงโม ซึ่งถือเป็นผู้เล่นที่มีสไตล์ยืดหยุ่น สามารถปรับจังหวะเกมในแดนกลางได้ดี เขามีความสามารถในการเก็บบอลดึงจังหวะและเชื่อมเกมจากหลังไปหน้าได้อย่างมีคุณภาพ การลงสนามของเขาทำให้จังหวะของทีมไทยนิ่งขึ้นในช่วงท้ายเกม การตัดบอลหลายครั้งของแตงโมช่วยให้คู่แข่งไม่สามารถสร้างเกมรุกได้อย่างต่อเนื่อง และทำให้ทีมไทยสามารถรักษาสกอนำเอาไว้ได้จนจบการแข่งขัน ความสำคัญของแตงโมไม่ได้อยู่แค่จังหวะเกมเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อใจจากโค้ช เพราะนักเตะที่ถูกส่งลงในสถานการณ์กดดันแบบนี้ต้องมีจิตใจที่มั่นคงและความเข้าใจเกมที่ดีอย่างยิ่ง การส่งเขาลงสนามหมายความว่าเขาคือผู้ที่โค้ชมั่นใจว่าสามารถควบคุมจังหวะและรับมือสถานการณ์ในระดับทีมชาติได้อย่างดี และเขาก็ทำมันได้สำเร็จตามคาด ในขณะเดียวกันฮัดสันยังคงเป็นจุดเด่นที่สุดของเกมนี้ทุกช่วงเวลา แม้ว่าช่วงท้ายเกมคู่แข่งจะพยายามแก้เกมเพื่อปิดพื้นที่และจำกัดอันตรายจากเขามากขึ้น แต่เขายังคงสร้างแรงกดดันได้อย่างต่อเนื่อง ความมุ่งมั่นที่เห็นได้ในดวงตา การวิ่งไม่มีหมดและการพยายามพาบอลเจาะพื้นที่สุดท้าย ทำให้แฟนบอลรู้สึกได้ว่าเขาไม่ต้องการเพียงแค่ชัยชนะ แต่ต้องการแสดงให้เห็นว่าตนเองมีคุณค่ามากแค่ไหนในทีมชาติไทยชุดนี้ และเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมจนได้รับคำชมจากแฟนบอลและผู้เชี่ยวชาญอย่างมากหลังเกมจบ เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ทีมชาติไทยคว้าสามแต้มที่สำคัญยิ่งไม่ใช่แค่เพราะผลการแข่งขันแต่เป็นเพราะความมั่นใจที่ถูกปลุกขึ้นมาใหม่ ความศรัทธาของแฟนบอลที่เริ่มกลับมาอย่างเต็มที่ และการปรากฏตัวของผู้เล่นที่พร้อมจะทำให้ทีมชาติไทยก้าวไปอีกระดับ ไม่ว่าจะเป็นฮัดสันที่เป็นจุดศูนย์กลางของเกมรุก หรือแตงโมและนักเตะอีกสองรายที่ถูกเรียกด่วนเข้ามาเติมเต็มทีม ทุกองค์ประกอบล้วนมีส่วนทำให้ชัยชนะครั้งนี้สมบูรณ์แบบ ผลลัพธ์ของเกมนี้ยังทำให้หลายฝ่ายเริ่มมองเห็นอนาคตของทีมชาติไทยในมุมมองที่สดใสขึ้น ผู้เล่นหลายคนแสดงให้เห็นว่าตนเองมีความสามารถพร้อมต่อยอด การประสานงานระหว่างผู้เล่นใหม่และเก่าเริ่มลงตัวมากขึ้น เกมรุกมีมิติที่หลากหลายมากกว่าเดิม เกมรับก็มีความมั่นคงขึ้นแม้ยังต้องแก้ไขบางจุดแต่ทิศทางโดยรวมพิสูจน์แล้วว่าทีมชาติไทยกำลังก้าวไปถูกทาง และที่สำคัญที่สุดคือความมุ่งมั่นที่ทีมแสดงออกในสนาม ความเชื่อใจที่มีต่อกันรวมถึงภาพของฮัดสันที่สู้จนวินาทีสุดท้าย มันเป็นสิ่งสะท้อนว่าทีมนี้พร้อมจะต่อสู้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม ชัยชนะนี้จึงมีคุณค่ามากกว่าแค่ สาม แต้มแต่คือสัญญาณว่าทีมชาติไทยกำลังก้าวสู่ยุคใหม่ที่มั่นคงขึ้น แข็งแกร่งขึ้นและมีอนาคตที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม